สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะโซนเครื่องเสียงนะคะลดราคา 90% นะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมด้านในกันนะคะ มาเลยค่ะ อันนี้เมโลเดียนนะคะก็มีนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่ตามหานะคะ วันนี้นะคะทางร้านนะคะลด 90% เลยนะคะ สำหรับราคาสินค้านะคะ เราก็จะติดให้ลูกค้าดูแบบนี้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นราคาสินค้านะคะ วันนี้นะคะลดราคา 90% นะคะสำหรับโซน 3 โซนเครื่องเสียงนะคะ ตอนนี้ของก็เหลือไม่เยอะแล้วนะคะ ลำโพงนะคะ อันนี้ขายคู่ละ 2,000 บาทนะคะ วันนี้ลด 90% ก็เหลือ 200 บาทเท่านั้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสินค้าที่ลูกค้าเลือกแล้วนะคะ ก็จะอยู่ในรถเข็นแบบนี้นะ อันนี้นะคะก็จะติดแบบนี้เหมือนกันนะคะ ของก็ยังเหลือน้อยแล้วนะคะ เครื่องเสียงที่ร้านนะคะจะเป็นไฟ 110 นะคะ ถ้าลด 90% นะคะ ทางร้านไม่ได้ให้ลูกค้าลองนะคะ ถ้าลูกค้าไปหยิบมาแล้วนะคะ สามารถมาจ่ายเงินที่หน้าแคชเชียร์ได้เลยนะคะ ด้านซ้ายมือของเรานะคะ อันนี้ก็จะเป็นลายเครื่องเสียงนะคะ สามารถแอดได้นะคะ ก็จะมีโปรโมชั่นแจ้งในนี้นะคะ แล้วก็จะแจ้งวันเปิดของใหม่ด้วยนะคะ อันนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ